สวัสดีครับท่านญาติธรรมทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง ในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีการอัญเชิญชุดทั้งหมดที่จะไปถวายณพระธาตุเชิงชุม ออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ เลยถือโอกาสประชาสัมพันธ์แจ้งความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ของ งานถวายพระบรมสารีริกธาตุครั้งนี้ซึ่ง นอกเหนือจากมีพระอบทองคำน้ำหนัก สองจุดเจ็ด สองจุดสี่เจ็ด บาทมูลค่า เก้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ บาทแล้ว มีพระอบเงินใบใหญ่ที่รองรับพระอบทองคำ อีกชั้นหนึ่งอันนี้มูลค่า สองหมื่น บาทรวมทั้ง ฐานหินอ่อนที่รองรับอันนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ และที่ประมาณค่าไม่ได้ก็คือ หยกสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับที่ประดับ ตกแต่งองค์สถูป บริวาร อีกองค์ละสี่ทิศรวมเป็นทั้งหมด สามสิบสอง สามสิบสองชิ้นสามสิบสององค์นะครับประดับตกแต่งไว้เป็นพุทธบูชาอย่างเลิศมูลค่าประมาณไม่ได้ครับเป็นหยกจักรพรรดิเนื้อดี และนอกเหนือจากนั้น ก็ยังมีบุญขยายบุญพวกเราเพิ่มเติมอีกเนื่องจากว่ามีปัจจัยที่ร่วมทำบุญมาในคราวนี้มากพอ จึงได้จัดซื้อทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนสี่บาททองคำ เพื่อร่วมถวายเป็นพุทธบูชาในคราวนี้ด้วยและก็เป็นโอกาสอันดีสอดคล้องกันกับโอกาสบุญก็คือถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธบาทสี่รอยซึ่งองค์พระธาตุเชิงชุมสร้างครอบอยู่ เป็นโอกาสดีครับ ด้วยทองคำสี่บาท บูชารอยพระพุทธบาททั้งสี่พระองค์ในคราวนี้ขอทุกท่านได้ตั้งใจอนุโมทนาท่านที่ได้ร่วมไปก็ได้บุญที่จะได้ขวนขวายในการบุญนี้ได้เห็นกับตาแต่ท่านที่ไม่อาจเดินทางไปได้ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอนุโมทนาพวกเราทั้งหลายทำหน้าที่แทนท่านทั้งหลายบุญใดๆที่จะพึงได้พึงมีแก่พวกเราทั้งหลายขอทุกท่านจงเป็นภาคีแห่งบุญนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ดังทำสำเร็จด้วยมือตนเองทุกประการเทอญ
สวัสดีครับก็เป็นการบันทึกเพิ่มเติมของวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันเนื่องด้วยการนำพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่บรรจุอยู่ใน พระมหาเจดีย์ฉบับเล็กที่มีตู้นิรภัยอันงดงามยิ่งนักประดับรัตนชาติที่จะนำไปถวายสักการะบูชาประดิษฐานไว้ในพระสถูปพระธาตุเชิงชุมที่จังหวัดสกลนคร ซึ่งคุณหมอสมชัยวิเศษมงคลชัยก็จะนำเดินทางล่วงหน้าไปในวันพรุ่งนี้ แต่นี่ถึงความเป็นมาของรัตนชาติที่มาประดับนะครับอันดับแรกขอเอ่ยชื่อบุคคลผู้มีบุญญาภินิหารที่ได้มาร่วมกันสร้างกุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับตามรายชื่อ หนึ่ง ดรสมชัย ดรสุรชัยขออภัยครับดรสุรชัย ส่วนตอนนั้นคุณหมอสมชัย ดรสุรชัยอังคนาสายัณห์พร้อมด้วยครอบครัวและญาติธรรม ได้ผาธิกรรมยอด หยกเป็นเงิน เก้าพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนดรสมชัยนะครับวิเศษมงคลชัยหรือคุณหมอสมชัยเนี่ยครับก็ร่วมผาธิกรรมหยกสามเม็ดก็เก้าร้อยบาท คุณสุภัตตาศรียาคำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ห้าเม็ด คุณมนัญญาวิเศษมงคลชัยคุณเพิ่มยศและเด็กชายยศกรภูมิวัฒนะร่วมมารวมทั้งหมด สามพัน บาทก็สิบเม็ดนะครับ คุณเก๋ทิติยากลิ่นสงและครอบครัว ห้าร้อยบาท ลำดับต่อมาลำดับที่หกคุณอมาลาหงพร้อมญาติ หนึ่งพัน บาท ลำดับที่เจ็ดคุณอัชราพันธ์แบนแบนคิรีและคุณทวีนสิริสวัสดิโลกหกร้อยบาท คุณวิทยาธรคุณลุงทิวาอสัมพินทพงศ์และครอบครัวสามร้อยบาท คุณวาสนาสวีทอรุณรัศมีโชติห้าร้อยบาท คุณสุภาพรอามัดและซาบิน่าอามัดร่วมทำบุญ ในครั้งนี้ด้วยทุกบุญหกร้อยบาท คุณวัฒนาแมคแคลนสลมนาพงศ์ หนึ่งพัน บาท ซึ่งรายชื่อทั้งหมดนี้เป็นบุคคลที่ได้มาร่วมผาธิกรรม ชำระหนี้สงฆ์เกี่ยวกับหยกรัตนชาติที่เราได้มาประดับ ประดับในในสถูปเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่จะนำไปบรรจุถวายในสถูปที่พระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครดังกล่าวมาแล้วนะครับ นี่คือพระธาตุที่ท่านได้ร่วมมาบัดนี้ได้มาประดับรัตนชาติที่เจดีย์เล็กๆต่างๆล้อมสถูปทองคำที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยวัตถุมงคลรัตนชาติอเมริกาอยู่ภายในด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็นรัตนชาติหยกมณีรัตนะของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตอีกสาม สามสิบสามองค์ที่จะผมถวายเป็นการเพิ่มเติมเพื่อบรรจุในพระเจดีย์องค์นี้นะครับที่อยู่ในตู้นิรภัยเพื่อจะนำไปประดิษฐานที่พระธาตุเชิงชุมพร้อมด้วยพญาครุฑนะครับที่อธิบายความเป็นมาแล้วซึ่งจะติดที่กระจกตู้นิรภัยนะครับสำหรับปัจจัยที่ ทั้งหมดที่มอบมาในการ ชำระหนี้สงฆ์เกี่ยวกับ รัตนชาติหยกนะครับเป็นเงินทั้งสิ้น เก้า เก้าพัน
หนึ่งสองหมื่น
หนึ่งหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทก็ผมเพิ่มให้เต็มเป็นจำนวนเต็มอีกพันหนึ่งก็เป็นสองหมื่นบาทเพื่อร่วมในกุศลทั้งปวงพร้อมด้วยทั้งหมดนี้ครับทุกท่านที่เอ่ยชื่อมาในการ ผาธิกรรมรัตนชาติก็มีส่วนร่วมในทองคำอีกสี่บาทที่ไปหุ้มปลียอดของพระธาตุเชิงชุมที่ในโอกาสที่กำลังจะเดินทางไปนะครับพร้อมทั้งบุญกุศลทั้งหมดที่พวกเราทำท่านทั้งหลายจะมีส่วนร่วมด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับก็เรียนมาให้ทราบส่วนนี้ปัจจัยผมก็จะได้มอบให้ สองหมื่นบาทก็จะมอบได้ให้คุณ ดร สุรชัย นะครับอังคนาสายัณห์รับไว้เพราะเป็นเงินผาธิกรรมค่าหยกรัตนชาติส่วนหยกอีกสองเม็ดนี้เป็นมณีรัตนะนะครับเป็นมณีแดงนะเป็นหยกชนิดพิเศษของเจ้าคุณสมเด็จพระยันโต ก็มอบให้เพราะว่าเป็นหยกที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระยันโตสร้างซึ่งเป็นมณีแดงที่หายากมากมีมีผลในการรักษาธาตุขันธ์กำจัดทุกโศกโรคภัยเรียกเรียกเรียกเงินเรียกทองก็จะมอบให้เป็นส่วนตัวให้ดรสุรชัยกับภรรยาเพื่อให้รักษาธาตุขันธ์เพราะคนดีๆต้องมีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโรคโรคโรคภัยด้วยมณีแดงนะครับ
สาธุ
ขอบคุณมากครับส่วน
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ
ส่วนผมสองคนเนี่ยก็ผมก็จะร่วมหยกจักรพรรดิ นะครับ Imperial Imperial Jadeite ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตเพิ่มเติมไปในในการบูชาพระบรมธาตุครั้งนี้ด้วยนี่ก็ของคุณอ่าให้คุณ สุภัตตาก็อีกเม็ดหนึ่งโชว์ให้ได้ได้ดูได้มีส่วนร่วม ในการที่จะนำไปบรรจุนะครับในการที่จะไปนำบรรจุบูชาพระธาตุเชิงชุมที่สกลนครในครั้งนี้ด้วยเป็นหยกเจได Imperial Jadeite ซึ่งมีความสวยงามและมีลวดลายภายในเป็นรากผักชีถือว่าเป็นหยกเนื้อดีของพม่านะครับสวยงามมากขอให้ทุกท่านมีส่วนแห่งบุญด้วยกันทุกท่านตรงทุกประการเทิน
สา
ครับสาธุสาธุสาธุ
ธุสาธุสาธุ
ค่ะสาธุสาธ
ส่วนนี้ก็เป็นทองคำ
ุ
เอ่อ
ใส่นี่นะ
ใส่แบบนี้เพื่อให้บรรจุ
ใส่ใส่
อันนี้มอบให้ส่วนตัว เก็บไว้กับตัวเพื่อให้เลือดลมธาตุขันธ์แข็งแรงก็แล้วแต่พกติดตัว